มาบอกสาเหตุถึงการที่โดนดูดเงินแล้วนะคะว่ามันเกิดจากอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเนาะเป็นข่าวร้อนแรงเลยว่าประชาชนหลายคนทั้งถือบัตรเครดิตหรือว่าบัตรเดบิตเนี่ยถูกดูดเงินจากในบัญชีนะคะ ก็คือทำให้สูญเสียเงินจำนวนมากเลยทีเดียว ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาก็ได้มีการออกแถลงการณ์รวมถึงบอกจำนวนผู้เสียหายในครั้งนี้ด้วย เท่าที่เดาตามข่าวนะคะพี่อาร์ตก็คือถ้าเป็นอ่าข้อมูลล่าสุดก็คือวันที่ สิบเก้า ตุลาคมเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นบัตรเครดิตเนี่ยสูญเสียไปกว่าร้อยกว่าบาท แต่ถ้าเป็นบัตรเดบิตเนี่ยก็ประมาณสักเอ่อไม่ใช่ร้อยกว่าบาทขอโทษค่ะ
ร้อยล้าน
ร้อยล้านค่ะร้อยล้านแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นบัตรเอ่อเดบิตเนี่ยก็สูญเสียไปประมาณสามสิบล้าน
ร้อยล้านนะครับ ครับ บัตรเดบิตสามสิบล้านใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
เยอะมากๆ นี่คือข้อมูลถึงแค่วันที่สิบเก้า
คือรวมกันก็ร้อยสามสิบ ล้านนะฮะน้องดาวภายระยะเวลาสั้นๆเนาะครับ
ใช่ แล้วคือ ใช่ค่ะ คือเยอะมากๆเลย แล้วก็เขาก็มีการหาคำตอบแหละว่าสาเหตุเนี่ยมันมาจากอะไร มัน มันเกิดจากความผิดพลาดตรงไหน แล้วก็ธนาคารเขาก็มีการระบุถึงสาเหตุนะคะ บอกว่าการทำรายการที่ต้องสงสัยเนี่ยมันเกิดจากที่คนร้ายนะคะ ใช้การสุ่มข้อมูลทั้งบัตรเดบิตหรือว่าบัตรเครดิตเนี่ยที่มีทั้งหมายเลขโทรศัพท์ วันหมดอายุ แล้วก็ไปสวมรอยทำรายการผ่านร้านค้าออนไลน์ในต่างประเทศ คือเหตุการณ์นี้นะคะพี่อาร์ตส่วนใหญ่อะมันจะเกิดขึ้นในต่างประเทศสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะพี่อาร์ตเนาะในเรื่องนี้
ครับ ครับ ก็แต่ต้องบอกว่าเราก็ออกมาวางแนวทางแล้วนะครับ
ใช่
เพราะว่ามาตรการนี้ประชาชนก็ไม่สบายใจใช่ไหมครับน้องดาว ทีนี้เขาบอกแล้วว่าภายใน ห้า วันเนี่ย ถ้าเกิดโดน เอ่อ เรียกว่าดูดเงิน นั่นคือเงินหายไปจากบัตรเดบิตเนี่ย ทางธนาคารจะคืนเงินภายใน ห้า วันทำการนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นบัตรเครดิตเนี่ยเขาจะถือว่า
อืม
cancel ทุกอย่างออกไปเหมือนกับไม่เคยมีการใช้จ่ายจริงเกิดขึ้น แล้วก็ไม่มีดอกเบี้ยใดๆนะครับ คือบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องนี้ ธนาคารแห่งประเทศไทยได้วางแนวทางในการแก้ไขไว้ต่อเนื่องจากนั้นอีกมีการพูดคุยกับแบงก์ต่างๆนะครับ บอกว่ามาตรการจะต้องถูกรัดกุมมากขึ้นครับน้องดาว
ค่ะ
เขามีการบอกว่า
อืม
ทุก transaction เนี่ยเขาไปพบว่ามันมีขั้นต่ำแบบ หนึ่ง เหรียญก็มีใช่ไหมฮะ หนึ่ง เหรียญแต่มันถี่หน่อยเพราะฉะนั้นมาตรการต่อไปเนี่ยจะต้องเรียกว่าดูขั้นต่ำในการโอนเงินละ
ค่ะ
ไม่ใช่ดูแค่ตัวเลขสูงๆที่มีความผิดปกติ แต่ตัวเลขต่ำๆแต่มีความถี่ในการโอนเงินออกไปเยอะๆเนี่ยมีการใช้จ่ายบัตรเยอะๆเนี่ยก็ถือว่าต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับ
อืม
โปรแกรมของทางธนาคารต่างๆเนี่ยต้องเฝ้าระมัดระวังในส่วนนี้ครับ
อืม
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการที่แจ้งเตือนให้กับผู้ที่เป็นเจ้าของบัตรครับน้องดาว เขาบอกว่ามีการพูดคุยกับแบงก์ต่างๆว่าระบบในการแจ้งเตือนให้กับแบงก์ต่างๆเนี่ยจะต้องส่ง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส ให้ชัด และอันนี้คือประชาชนเองเนี่ยหลายๆคนเนี่ยยังไม่ได้สมัคร เอส เอ็ม เอส ใช่ไหมครับ ผมว่าอย่างพี่เองเนี่ยสมัคร เอสเอ็ม
ค่ะ
เอส ไว้แจ้งเตือนตลอด เพราะว่าก็ไม่รู้เป็นคนไม่ได้ track เท่าไหร่ว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรเกิดขึ้นบ้าง แต่ว่าพอมันมีปั๊บเนี่ยเงินมันตัดหายไป
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส ก็ง่ายที่สุดละ มันก็จะเตือนเราเข้ามานะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็มีการพูดคุยกับทาง
ใช่
Visa Mastercard นะครับว่าจริงๆแล้วส่วนหนึ่งที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยพบเนี่ย เขาพบว่าร้านค้าต่างๆที่มีการทำโจรกรรมทางทางไฟแนนซ์ทางการเงินได้ง่ายเนี่ยมันเป็นเพราะว่าบางร้านในโลกออนไลน์ครับน้องดาวมันไม่มีการเอ่อ
อืม
verify ด้วย โอ ที พี code มันสามารถที่จะทำ transaction เกิดขึ้นออนไลน์ได้เลย
อืม
เขาก็เลยบอกว่าทาง Visa Mastercard อาจจะต้องลองดูกับ
อืม
Merchant ต่างๆว่าเลือก Merchant ที่ทำทำ transaction ผ่าน โอ ที พี ด้วยนะเพื่อเป็นการกรอง verify เป็นเรียกว่าความมั่นใจในการทำ
ค่ะ
transaction ต่างๆให้กับประชาชนคนที่ถือบัตรว่ามีการ verify ก่อนที่จะมีการตัดเงินจริงๆนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้อย่างไรก็ตามก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองดูแอปของตัวเองนะครับว่าวันนี้เรามีการตั้งค่าอะไรไว้ที่เท่าไหร่อย่างพี่เองพอเห็นข่าวเนี่ยกลับไปดูวงเงินก่อนแล้วครับน้องดาวว่าเฮ้ยวงเงินเราตั้งไว้เท่าไหร่ใช่ไหมฮะสูงสุดในแต่ละ
อืม ใช่ ใช่ <chuckles> ใช่
ในแต่ละการโอนเงินอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะปรับลดให้มันต่ำลงไปก่อนได้นะครับแล้วพอเราจะต้องทำวงเงินที่มันสูงขึ้นเราค่อยไปเพิ่มเพิ่มวงเงินขึ้นซึ่งการทำแบบนี้ไม่ได้ยากแล้วมันอยู่ในแอปพลิเคชันของแต่แต่ละธนาคารหมดแล้วนะครับน้องดาว
อืม อืม ใช่ แล้วก็คืออย่างดาวทราบมานะคะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยมีผู้เสียหายไปแจ้งความเยอะมาก ๆ แล้วก็ แต่ว่าล่าสุดนะคะ คือรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเขาก็มาบอกนะคะ พี่อาร์ตบอกว่า ถ้าใครที่โดนแบบนี้เนี่ยไม่ต้องไปแจ้งความที่สถานีตำรวจแล้ว เพราะว่าเขาถือว่าทุกคนเนี่ยเป็นผู้เสียหายเลย พี่อาร์ตดีมาก
ครับ
ๆ เพราะว่าถ้ามันเป็นวิธีการปกตินะคะ ก็คือจะต้องไปแจ้งความก่อน แล้วก็ไปแจ้งอายัดที่สถานีตำรวจถึงจะไปดำเนินการกับธนาคารได้ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าทุกคนถือว่าเป็นผู้เสียหายไม่ต้องแจ้งความ ไปบอกธนาคารได้เลยค่ะพี่อาร์ต แล้วธนาคารเนี่ยเขาจะมีการ อย่างที่อา พี่อาร์ตบอกนะคะว่าจะส่งเงินคืน ทำการคืนเงินเนี่ยภายใน ห้า วัน อืม
ครับ
ใครที่เป็นผู้เสียหายนะคะก็ไม่ต้องไปเสียเวลาในเรื่องของการแจ้งความ
ดีมากเลยนะครับแต่อย่างไรก็อย่าลืมตรวจสอบกันนะฮะ น้องดาวยังไงแต่ละแต่ละท่านก็ดูการเงินของตัวเองนะมันขอ
ค่ะ
statement ได้แล้วออนไลน์ทุกอย่างวันนี้ใช่ไหมครับเข้าไปคลิกเลือกเดือนที่เราต้องการหรือเข้าไปดู transaction ย้อนหลังได้นะครับ